แม่นหยังคุณล่ะสร้าง
สร้างถึงแห
สร้าง
โอ้
โอ้สร้างถึงแห
ป๊า
สร้าง
ดสิบ่ หกโลห้าโลได้อยู่บ่เนี่ย โอ้
สร้าง เอ้าคุณล่ะ
เออ
เอา
ใส่ตาสร้างมึงดูหา ลองเปรียบเทียบมึงดูน่ะ
สี่
โอ้โอ้โอ้
ตายรับเนียวหาเฮ็ดไปเลย
เอาไปหยังคอยวาง
โอ้ยมันเกิดพี่ลึกโพด
กะกะเอา
สามโลนี่ละ
โอ้สามโล
เอาลงหัด
คักคักคักใส่มึงดูนั่นนี่มีอีก
พอตรงเจ๊ไปเห็นโอ้โหหน้าแตกขนาดนี้เลย
นี่มาละ
อืม โอ้ยปลากระโห
โอ้ยตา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 ยปากเขาหัวกูฮะนี่
ว้า ปากกูหูใหญ่บาทนี่
โอ้ได้ทุก อย่างเลยว่ะมื้อนี้
เออกระโห
คือมามานแค่ว่าบาทนี้โอ้ยกระหัวกระหัวไปลงไปลงลง
โอ้โหเอาไปลงไปลงบ่ได้กระโห
นี่ลงใกล้ๆนี่
นี่ลงนี่ข้างนี่ข้างนี่ตายโอ้มีกระหัวเอาขึ้นมาถ่ายรูปไว้ในกระหัวหันหันมาหันมาหันมากระหัวใหญ่
ว่าไปรถไปรถเอาไปเลย
เอาดิ
เอาไปรถ
เอาไป
ปึ้ม
เอ๊ะปลาตองปลาตองแหนบบ่
ไม่ต้อง
ปลาตองคุย
อืมตรงนี้อันนี้ปลานั่นปลาตรงนี้
ปลาตองแม่มาปล่อย นี่นี่ โยนไปเลยปลายังกระไดพี่นี่พี่เอาไปปล่อยนี่นะเอา
โอ้คัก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 
โอ้กระโหใหญ่ปานนี้เนาะ
วายสร้างเบ้าเนาะ
สบาย อันนี้จระเม็ด
อ่ะ ตัวที่สามสิบ นี่จะละเม็ดใส่สามสิบแล้วอ่ะ
เอาแต่ปลาสวายอย่างเดียวนี่เอาแต่ปลาสวายขึ้นขาย ตัวอื่นปล่อยไว้ข้าก่อน
จะละ จะละเม็ดสามสิบ
จระเม็ด
เอาไปโยนเลย
จระเม็ดนี่ก็ใส่โลสองโลเนาะ
อืม สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดตัว
ใช่ เออได้หลายแล้ว เออไม่ได้ถ่ายตอนนั้นตึกไว้เนาะ
สามสิบสองนี่ เอาไปสามสิบสองตัว เดี๋ยวไป โอ้ยจานจานโอ้ยปลาคนที่ตายมาไว้เฮ้ย